ครับ Cruise Control เวอร์ชัน3 รถตู้ Commuter ครับ อันนี้เล่นโหมด Racing โหมด 5 อยู่ เดี๋ยวเราจะขับที่ความเร็วสัก ความเร็วเท่าไหร่ 80 ครับลองเริ่มล็อกได้เลย
ติดแล้ว หลุด
ครับลองคุยแล้วนะครับ
75
ล็อกที่ความเร็ว 75 นะ
70 70ตอนนี้
70 70
เบรกนะพี่
เบรก
เบรกตัด
คุยจะตัดนะครับ เริ่มใช้งานคล่องแล้ว
ต้องนิ่งจริงมันต้องนิ่ง
ความเร็วต้องนิ่งหน่อยนะถึงจะล็อก
ใช่ อยู่ในจังหวะที่ยกคันเร่งจะง่ายกว่า
นิ่งกว่า
เนี่ยตอนนี้อยู่เดี๋ยวผมจะกดบวก
กดเพิ่มความเร็วนะครับเพิ่มความ ทีนี้เราลองเพิ่มในตำแหน่งที่เราต้องการแล้วลองขับไปสักพัก ขับสัก80
เนี่ย80
ตอนนี้ขับที่ความเร็ว80จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตัว C
ใช่ครับ
เวลาลงเขาเปลี่ยนแปลงเยอะไหมลงเนินนิดหน่อย
ลงเนิน
80อยู่ ยังนิ่งอยู่นะครับ
นิ่งอยู่
เราลองเร่งขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง100ไหมครับ อาจจะใช้เวลาคลิกหลายทีนะ อันนี้เร่งด้วยก้านนะครับไม่ได้เหยียบคันเร่ง นี่เกียร์อะไรครับ
เกียร์สี่
ครับ
800
นี่จะเหยียบเบรกจะ
เหยียบเบรก
cancel นะครับ เหยียบเบรกหรือเปลี่ยนเกียร์ก็จะ cancel หมดเลย โอเครถติดเดี๋ยวค่อยอัดต่อนะครับ